สวัสดีครับทุกคน ก็ใกล้วาเลนไทน์แล้วนะฮะ และเกมนี้ก็มีวาเลนไทน์พอดี ดูทรงแล้วน่าจะเป็นโมดิอุสนะ ที่เป็นตัวละครหลัก คุณจ้องไปที่ปฏิทิน ยิ่งคุณดูนานเท่าไหร่ คุณก็ยิ่งรู้สึกหนาวเหน็บมากเท่านั้น หลังจากหนาวไปถึงกระดูกสันหลังแล้ว คุณก็ย้ำเตือนตัวเองว่า คุณต้องไม่ลืมเดทวันนี้ ไม่ไม่ไม่ คุณรู้ว่าวาเลนไทน์นั้นใกล้มาถึงแล้ว แต่คุณก็ถูกบอกย้ำนักย้ำหนาว่า ปีศาจน่ะไม่ฉลองวันหยุดของมนุษย์หรอกนะ งั้นคุณก็เลยถูกบอกว่าไม่ต้องไปใส่ใจหรอก แต่ก็นะ คุณก็อดไม่ได้ที่จะรู้สึกไม่พอใจอยู่ดี คุณก็ล้มลงบนเตียง และคิดว่าควรจะกลับไปนอน บางทีสิ่งเหล่านี้อาจจะเป็นแค่การแกล้งกันที่โหดร้าย เป็นการทดสอบว่าคุณจะพยายามไหม และถ้าเป็นแบบนั้นคุณก็ทำผิดพลาด ส่วนใหญ่อะนะ แต่คุณก็มีแผนสำรองนะ แต่ว่าอีกครั้งหนึ่งบางทีลูซี่อาจจะต้องการทำให้คุณสับสนมึนงงหรือมั้ง เพื่อที่วันวาเลนไทน์ของตัวเธอนั้น จะได้มีรสชาติมากกว่าสิ่งใด ใช่ ฟังดูเหมือนสิ่งที่เธอจะทำเลยนะ แล้วก็บ่อยเกินไปด้วยที่การเซอร์ไพรส์และการทรมานเนี่ยจะเข้ากับเธอเลยอ่ะ พอถึงคิวก็มีคนมาเคาะที่ประตู ใครมา คุณลุกขึ้นเพื่อที่จะไปตอบ คาดหวังว่าจะพบกับลูซี่ โอ้ ไม่ก็แต่พบกับโมดิอุสยืนอยู่แทน ด้วยท่าทางอย่างประหม่าแล้วก็กำลังเอานิ้วสางหัวเธออยู่ เธอไม่สวมอะไรเลยนอกจากผ้าเช็ดตัวที่ยกมาพันอกเธอไว้ แล้วก็มีหยดน้ำไหลผ่านไหล่เธอไป โมดิอุส อรุณสวัสดิ์เซอร์ไพรส์สุขสันต์วันวาเลนไทน์นะ โอ้สุขสันต์วันวาเลนไทน์มั้ง เป็นคำพูดที่มีแต่คำถาม แต่ก็เงียบลงทันที คุณรอให้โมดิอุสพูดต่อ แต่กลับเกิดความเงียบขึ้นระหว่างคุณทั้งสอง คุณสังเกตเห็นว่าแก้มของโมดิอุสนั้นเริ่มจะแดงขึ้น แล้วเธอก็เริ่มอยู่ไม่นิ่ง แล้ว <laughs> ไปแล้ว ก่อนที่คุณจะพูดเสร็จ โมดิอุสก็ตกใจแล้วก็พุ่งหนีไป ขณะที่คุณมองเธอวิ่งหนีหายไป ก็มีเสียงดังขึ้น สุขสันต์วันวาเลนไทน์นะพวก โอ้ว่าไงจะติด สุขสันต์วันวาเลนไทน์นะ เอานี่ ถ้าทำอะไรมาให้นายด้วยนะ ปีศาจสาวยื่นของขวัญมาที่ห่อกับกระดาษสีชมพูที่มีลายหัวใจเต็มไปหมด นี่อะไรอ่ะ นายคงต้องไปเปิดดูเองอะนะ คุณก็เปิดดูข้างในนั้นมีเสื้อเชิ้ตอยู่ใหญ่พอที่จะสวมได้ ขณะที่กำลังคลี่มันออกดูคุณก็เห็นภาพใบหน้าของจัสติสที่ถูกพิมพ์อยู่ด้านหน้าแว่นกันแดดที่เป็นเอกลักษณ์นั้นถูกดึงลงมาเพื่อให้เห็นว่าเธอกำลังขยิบตาอยู่ ก็คิดว่าไง รอยยิ้มส่งมาหาคุณแล้วคุณก็เริ่มที่จะหัวเราะ ฉันรักมันเลยอะ แต่จะคิดว่าปีศาจไม่ฉลองวันนี้ซะอีกอะ เราว่างั้นเหรอ อ๋อแหมฉันคิดว่าเราคงทำพลาดสินะ เราเหรอ จัสติสก็ขยิบตามาให้คุณมือเธอนั้นวนรอบแขนคุณอยู่สักพัก โอ้ก่อนเธอไปนะ เธอรู้ไหมว่าโมดุสเป็น จากนั้นเสียงดังก็ปรากฏขึ้นจากห้องครัว ตามด้วยเสียงของลูซี่ พอสักทีเถอะนะ ออกไปเลยไป ไปดูดีกว่านะว่าเกิดอะไรขึ้นน่ะ โอ้ใช่ เกิดอะไรขึ้นวะ คุณวางเสื้อไว้ที่ไหล่คุณแล้วก็ลงข้างล่างไปแล้วเห็นว่าเซบรัสกำลังกระโดดมาจากห้องครัว ตามมาด้วยซีดาด้าที่กำลังหัวเราะ เอ้ย ทุกอย่างโอ เค พอเห็นคุณเซบรัสก็ กระโจนเข้าใส่คุณทันที สุขสันต์วันวาเลนไทน์นะ เรามีของมาให้ด้วยละ ดูซี่ดูซี่ พวกเขายัดของมาใส่หน้าคุณ ก่อนที่คุณจะตั้งตัวได้ พอคุณตั้งตัวได้แล้วคุณก็เห็นว่า มันคือของทำมือ โอ้ คุณหยิบการ์ดมา แล้วก็เปิดมันออกดู ข้างในเขียนว่าสุขสันต์วันวาเลนไทน์ ต่อเทเกอร์ที่เยี่ยมที่สุดที่เรารู้จัก ฉันมีคนเดียวนะหรือมีเทเกอร์คนอื่นหรือเปล่า ขอบคุณนะเซบรัส สุขสันต์วันวาเลนไทน์เช่นกันนะ วาเลนไทน์เหรอ เดี๋ยวนะวันนี้เหรอเนี่ย เอาเวน ให้ตายสิ พวกเขาเล่นฉันแน่ถ้ารู้ว่าฉันลืมอ่ะ อุ๊ย ขณะที่เซบรัสกำลังลงจากคุณคุณทั้งสี่ก็เฝ้ามองซีดาด้ากำลังกลด่าแล้วก็พุ่งออกประตูไป ระหว่างทางออกคุณก็พบว่าเธอบ่นอะไรบางอย่างเกี่ยวกับลูซิเฟอร์และแพนโดเมนิก้า ก่อนที่คุณจะรู้ว่าหมายถึงอะไรเสียงของมารีน่าก็ผุดขึ้นมา โอ้เยี่ยมยังตื่นอยู่สินะ หันกลับไปคุณก็เห็นว่ามารีน่ากำลัง เดินมาอย่างง่วงๆยังตื่นอยู่เหรอ มันเช้าอยู่เลยนะมารีน่า ปีศาจสาวมองมาหน้าตาเศร้าสร้อยเหมือนอย่างเคยแล้วก็หรี่ตาไปที่กระจก โอ้ใช่ งั้นนี่ก็ อะไรก็ช่างเถอะเอานี่ เธอยื่นเกมมาให้คุณ พร้อมกับห่อมาอย่างดี มันมีชื่อว่า Blue Star Grove เกมทำฟาร์มเหรอ เกมทำฟาร์มเล่นด้วยกันต่างหาก แต่เธอไม่ชอบเนี่ย มารีน่ายักไหล่ แต่นายชอบเนี่ย เธอหยิบเกมจากมือคุณก่อนที่คุณจะพูดอะไร เล่นด้วยกันไหมคืนนี้ที่ห้องฉัน ได้สิ ฟังกูดีเลยนะ ขอบคุณ มารีน่าเขิน แต่ก็หันหน้ากลับไปอย่างไว หวังว่าคุณจะไม่สังเกตเห็นเธอ ว่าอย่างคนเมา หรือเมาอยู่แล้ว <laughs> ใช่ใช่ สุขสันต์วันวาเลนไทน์นะเทเกอร์ พอเป็นแบบนั้น เธอก็ขึ้นบันไดไปอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็เดินผ่านโมดิอุสไปด้วย ขณะที่คุณลุกขึ้น คุณก็สังเกตเห็นว่า เธอเปลี่ยนผ้าเช็ดตัวเป็นชุดอื่น ก็ไป โอ้โห นะนิดๆหน่อยๆพอนะ <laughs> เป็นเสื้อสเวตเตอร์สีเทาที่เว้าขาสูง ไม่มีแขนเสื้อ แล้วก็เป็นคอเต่าหลวมๆ แล้วพอเธอมานั่งที่โซฟา เธอก็นั่งไขว่ห้าง คุณสังเกตเห็นว่าดูจากส่วนหลังของเธอแล้ว เธอไม่ใส่อะไรเลยอ่ะ โอ้คือ โนบรานั่นเอง ด้วยภาพแบบนั้นก็ทำให้คุณรู้สึกทึ่งไปเลย สุขสันต์วันวาเลนไทน์นะ แป๊บๆ <laughs> โอ้ อีกรอบอ่ะ โมดุสพยักหน้า ความเงียบก็ปรากฏขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง คุณทั้งคู่กำลังรอให้คนอื่นพูดอยู่ แต่ครั้งนี้ดูเหมือนว่าโมดิอุสนั้น อยากจะเป็นฝ่ายพูดก่อน นาย ไปอยู่นรกขุมไหนวะเนี่ย ทันใดนั้นลูซิเฟอร์ก็ กระโจนเข้ามาในห้องครัว พร้อมกับเหวี่ยงตะหลิวไปมา <laughs> แก ฉันคิดว่าฉันบอกแกไปแล้วนะ ให้จัดโต๊ะอะ แต่คุณตะโกนใส่เราอะ บอกให้เราออกไปนี่ แล้วก็เขวี้ยงของด้วยอะ พอได้แล้ว ไปจัดโต๊ะ จากนั้นลูซี่ก็หันมาหาคุณ พร้อมกับรอยยิ้ม สุขสันต์วันวาเลนไทน์นะ นายชอบเซอร์ไพรส์ไหม ทั้งหมดเนี่ยเหรอ เซอร์ไพรส์เหรอ พวกเธอบอกว่าเธอไม่ฉลองวันนี้นี่ งั้น แน่นอน แล้วตกใจไหมล่ะ ที่เราทำอ่ะ ก็นะ แต่ ยับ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 ต้องพูดเลย ไม่มีแต่ทั้งนั้น อาหารเช้าพร้อมแล้วนะ ใช่ หันกลับไปคุณก็เห็นว่าที่โซฟานั้นว่างเปล่า โมดิอุสไปไหนกัน ก่อนที่คุณจะเข้าไปที่ห้องครัว คุณก็เห็นโมดิอุสนั้นหายตัวไปที่ชั้นบน ไปเปลี่ยนชุดอีกแล้วชัวร์เลย คุณคิดว่าที่จะตามเธอไป แต่เซบรัสก็ ลากคุณไปที่โต๊ะ ที่มีจานวางอยู่พร้อมกับแพนเค้ก ขณะที่คุณนั่งลงบนโต๊ะ คุณก็สังเกตเห็นว่าแพนเค้กนั้นเป็นรูปหัวใจ ว้าว โอ้ ขอบคุณนะลูซิเฟอร์ อือฮึ เธอทำเพลงที่หน้าเตาพร้อมกับผ้ากันเปื้อนรูปหัวใจที่เธอใส่ไว้ ขอให้อร่อยนะ วันพรุ่งนี้ ขอให้สนุกนะวันนี้ พรุ่งนี้นะต้องทำงานเหมือนเดิมนะ แน่นอน คุณเริ่มที่จะกินอาหารเช้าพร้อมกับเซเวรัส ระหว่างทานอาหาร แพนโดเมนิก้าก็เดินเข้ามาในห้องครัว ดูเหมือนจะตื่นตัวมากกว่าปกติ ขณะที่เธอผ่านคุณไป เธอก็เอานิ้วลูบลากไหล่ของคุณไป อรุณสวัสดิ์ อรุณสวัสดิ์ วันนี้วันอะไรรู้ไหม วันศุกร์มั้ง ฉันรู้อยู่นะ ก็นะ เดี๋ยวนะ เขารู้แล้วเหรอ เขารู้สิ กี่คนเนี่ย <laughs> บ้านนี้มีกี่คนนะเหรอ แพนโดเมนิก้าหงุดหงิด ฉันพยายามตื่นเช้าเลยนะ ก็ไม่เช้าพอนะ ก็ ฉันก็ยังให้ของขวัญอยู่ดีอะ สักพักแพนโดเมนิก้าก็ไปที่เครื่องทำกาแฟ เธอก็มาพร้อมกับแก้วสองแก้ว แก้วหนึ่งให้ตัวเธอเอง อีกแก้วหนึ่งเธอก็วางไว้ที่หน้าคุณ ขณะที่เธอนั้นนั่งลงบนเก้าอี้ พยายามจะคงธีมของวันนี้ไว้ แก้วของคุณก็เป็นสีชมพูที่มีรูปหัวใจอยู่ วันนี้ฉันทำกาแฟให้นายเองนะ ว้าว แพนดี้ <laughs> ขอบคุณนะ แพนดี้อ่ะ อย่าเหลิงล่ะ เออใช่ สุขสันต์วันวาเลนไทน์นะเทเกอร์ พอเป็นแบบนั้นแพนโดเมก้านั้นนั่งลงที่โต๊ะข้างคุณ และลูซี่ก็เสิร์ฟแพนเค้กให้เธอแบบไม่เต็มใจ คุณทุกคนก็กินข้าวกันอย่างอร่อยอร่อย แต่ก็ไม่นานนักก่อนที่คุณจะอิ่ม เป็นไงบ้างอะ สุดแจ๋วไปเลยละ เดี๋ยวฉันเก็บกวาดเองนะ ไม่เป็นไรนะ ฉันจัดการเอง <laughs> ชุด maid เปลี่ยนชุดจริงด้วยอันนี้เป็นชุด maid คุณมองขึ้นมาและเห็นว่าโมดิวนั้นยืนอยู่ต่อหน้าคุณ แต่เป็นชุดอื่น ครั้งนี้เธอแต่งตัวเป็น maid สไตล์ฝรั่งเศสเหรอ ด้วยรอยยิ้มเธอก็เก็บจานชามที่ว่างเปล่า ขณะที่คุณเฝ้ามองดูเธอกำลังไปที่ซิงค์ คุณก็รู้สึกมีอะไรมาสะกิดไหล่ มันคือจัดเมนต์นั่นเอง เธอกำลังถืออะไรบางอย่างอยู่ข้างหลังเธอ เทเกอร์ อย่างที่นายรู้นะ วันนี้คือวันวาเลนไทน์ พวกเราทุกคนบอกว่าพวกเราไม่ฉลองมันก็จริงนะ แต่นั่นก็เพราะว่าเราอยากจะเซอร์ไพรส์นายต่างหาก งั้นก็ เอานี่ จัดเมนยื่นแจกันออกมา พร้อมกับกุหลาบอยู่ข้างใน สุขสันต์วันวาเลนไทน์นะ นายชอบไหม สายตาทั้งหมดจับจ้องมาที่คุณเพื่อรอคำตอบ <laughs> อย่ากดดันสิ ชอบอยู่แล้วแต่กดดันงี้ทำให้ฉันดูแย่นะ ขนาดโบดุสก็มามองคุณด้วย ชอบอยู่แล้วสิจัดเมนต์ขอบคุณนะ สุขสันต์วันวาเลนไทน์เช่นกันนะ ปีศาจสาวพยักหน้า แก้มเธอนั้นแดงฉาน ดี เยี่ยม ดีใจที่ยินงั้นนะ ข้างหลังคุณ คุณเห็นว่าอาซาเซลนั้นกำลังกระโดดโลดเต้นอยู่ โอ้และอาซาเซลก็มีอะไรมาให้นายด้วยนะ จะไม่ขยับออกเพื่อที่อาซาเซลนั้นจะได้ยัดหนังสือใส่หน้าคุณได้ สุขสันต์วันวาเลนไทน์นะ นักบวชแห่งความรัก สุขสันต์วันแต่งงาน การแต่งงานที่มีความสุข คนเลี้ยงผึ้ง แล้วก็โรคระบาด เกี่ยวอะไรกันเนี่ย จากหลายสิ่งพวกนี้ด้วยนะ แน่นอน เอานี่ ฉันมีหนังสือเกี่ยวกับเขามาให้ด้วยนะ เอาแหมขอบคุณนะอาซาเซล นั่นมัน ซาบซึ้งใจมากเลย ฉันรู้ว่านายชอบนะ อุ๊ยโจ จากนั้นคุณก็ได้ยินเสียงประตู ซีดาด้าถอยไป ออกไปซื้อของมาสินะ <laughs> ปีศาจตนอื่นยอมแล้วก็ให้ซีดาด้าผ่านไป ถึงแม้พวกเขาจะขยับออกไปแล้ว เธอก็เอาไหล่ไปชนทุกคนอยู่ดี นักเลงนี่หว่า ลอยควันบุหรี่ตามหลังเธอมาพร้อมกับบุหรี่ที่คาบอยู่ในปาก เธอก็มาหาคุณแล้วก็ยัดช่อดอกไม้ใส่หน้าคุณ ทำไมต้องยัดใส่หน้ากันทุกคนเลย <laughs> คุณเห็นป้ายราคา ที่กำลังห้อยอยู่ นี่ไงเพิ่งออกมาซื้อจริงด้วย เอานี่ไอเวนเทเกอร์ สุขสันต์วัน อะไรก็ช่างเหอะ โอ้ดอกไม้ ขอบคุณนะ แพนดาเมริกาขัดคุณ นี่ไปเอามาจากไหนเนี่ยฮะ ไปเด็ดจากไหนหรือไปซื้อจากไหน ไปซื้อแหละมีป้ายที่ปั๊มน้ำมันเหรอ ถ้าใช่แล้วยังไงฮะ แล้วเธอจ่ายด้วยอะไรอ่ะ ฉันจำได้ว่าเธอบ่นว่า ไม่มีตังค์นี่ จ่ายเหรอ <laughs> งานเก่า เดี๋ยวนะ เธอขโมยมาเหรอ แล้วไงอ่ะ เลิกยุ่งกับฉันสักทีอะน่ะ ฉันไม่เห็นว่ามันจะเป็นอะไรนักหนาเลยอ่ะ เราวางแผนนี้กันตั้งแต่คริสต์มาสแล้วนะ เธอมีเวลาเตรียมตัวไปอาทิตย์เลยนะ แต่กลับรีบร้อนออกไปวันนี้ แล้วก็ไม่แม้แต่จะจ่ายเงินด้วยเนี่ยนะ เนี่ย เธอบอกเราว่าให้พวกเราทำให้ของขวัญเรามีความหมายหรืออะไรก็ช่างนะ ฉันคิดว่าเธอพูดแบบนั้นนะ แต่จิตใจจะเป็นงี้นี่ เธอก็พูดถูกนะ โอ้ย ได้ ไม่เป็นไรนะ เห็นไหม ไม่เป็นไรเลย เงียบไปซะ ฉันก็หวังว่านายจะมีความสุขกับวาเลนไทน์นี้นะเทเกอร์ ขณะที่พวกเรากำลังพยายามจะคุ้นชินกับประเพณีนายอ่ะ บางคนก็พยายามมากกว่าคนอื่นนะ พวกเราอยากให้นายรู้นะว่าเรากำลังพยายามกันอยู่อ่ะ ฉันเห็นนะ แล้วมันมีความหมายของฉันมากเลยนะจริงๆเยี่ยม เอาละ ทำไมนายไม่พักสักหน่อยอ่ะ พวกเราเตรียมกับข้าวไว้แล้วนะ เตรียมกับข้าวเหรออือฮึ จริงดิฉันคิดว่า นายคิดว่าเราจะจัดการกันแค่ตอนเช้าเหรอ จะเป็นอย่างนั้นได้ไง ไม่ไม่เทเกอร์ ไม่มีข้อผิดพลาดทั้งนั้น พวกเราจะยึดครองวันหยุดของนายซะ โอ้ใช่แน่นอน งั้นฉันไปพักสักหน่อยแล้วกันนะ เยี่ยม ไปเลย พอเป็นแบบนั้นคุณก็กลับขึ้นชั้นบนไป แขนคุณเต็มไปด้วยของขวัญที่คุณถูกมอบมา วันนี้ดูเหมือนจะกลายเป็นวันที่เงียบแต่ก็ค่อนข้างวุ่นวายเลย แต่ก็ยัง คุณพบว่าตัวเองนั้นไม่ต้องการมันอีกต่อไปแล้ว แต่ก็ เวลาสงบเล็กน้อยก็ยังดีนะ แต่แน่นอน มันก็คงไม่ง่ายแบบนั้นใช่ไหมล่ะ โยโฮโว้โว้โว้ อะไรครับเนี่ย แป๊บๆ <laughs> อ่ะแน่ พอคุณมาถึงห้องนอน คุณพบว่าไม่มีใครเลยนอกจากโบริอุสกำลังจัดท่าทางอยู่ที่เตียงของคุณ ซึ่งใส่ชุดชั้นในอยู่ ว่าไง ว่าไง โมดิอุสอะไรเนี่ย สุขสันต์วันวาเลนไทน์นะ <laughs> เธอพยายามหนักกว่าใครนะ อ๋อใช่ เธอไม่อายกับเรื่องนี้แต่เธออายที่จะจับไม้จับมือนะ แหมปีศาจแห่งราคาเอ่ย โมดิอุสเนี่ย ฉันไม่อยากจะดูเป็นคนที่ด้อยค่านะแต่ว่า ฉันคิดว่าเราค่อยเป็นค่อยไปกันดีกว่าไหม แบบว่า คงรู้นะ ก็ทำอยู่นี่ไม่ใช่เหรอ งั้นทำไม แบบว่าทำไมเธอถึง ใส่ชุดเนี้ยงั้น หมายความว่าไงอ่ะ เธอคงเข้าใจใช่ไหมว่า ใส่ชุดนี้มันหมายความว่าอะไรอ่ะ แน่นอน มันเป็นประเพณีนี่ที่เขาเคยใช้เฉลิมฉลองกันน่ะ ปกติแล้วมันก็มีตัวเลือกหลายอย่างอะนะที่ฉันสามารถเลือกได้ แต่ฉันก็เลือกไม่ได้สักทีอ่ะ ฉันก็เลยใส่ทุกอย่างเลย เพื่อให้นายได้เห็นว่าฉันอยากจะมีส่วนร่วมกับชุดของมนุษย์มากแค่ไหน ขณะที่คุณมองแบบอ้าปากค้างไปที่โมดิอุสคิดว่าอย่างแรกเลยเธอกำลังแกล้งคุณอยู่แต่คุณก็รู้สึกได้ว่าเธอนั้นจริงใจต่อการเข้าใจผิดของเธอมาก เดี๋ยวนะ เซนต์วาเลนไทน์ ใครบอกเธอเรื่องเนี้ยแล้วก็พิธีกรรมนั่นอีกอะว่ามันไม่ใช่เพื่อจุดประสงค์อื่นน่ะ อาซาเซลอยู่แล้วสิ <laughs> ตะบอลลงไปอาซาเซล เธอช่วยฉันเยอะเลยนะ อาซาเซลสินะ และเห็นไหมมันยังมีระบุไว้ในแผ่นพับที่ฉันเจอด้วยนะ เกี่ยวกับวิธีฉลองวันนี้ที่ดีที่สุดนะ ถึงจุดนี้ โมดิอุสก็กำลังคุยบางอย่างที่เก็บไว้อยู่ด้านหลังเธอแล้วก็มาพร้อมกับแมกกาซีน หน้าปกเขียนว่า10ตัวเลือกสุดเด็ดเพื่อทำให้คนสำคัญของคุณนั้นถูกใจ โมดิอุส ความพยายามก็ น่าชื่นชมนะ แต่ฉันต้องบอกเธอไว้ก่อนเลยนะ ว่าความคิดแรกของเธอน่ะถูกแล้ว คุณเห็นสีหน้าที่รู้สึกตัวได้ของโมดิอุส แก้มคนนั้นแดงฉานมากกว่าปกติ โอ้ไม่นะฉันทำพลาดอ่ะ ฉันขอโทษนะเทเกอร์ ไม่หรอกโมดิอุสไม่เป็นไร ฟังนะถ้าเราไม่ได้ตกลงกันว่าเราจะค่อยเป็นค่อยไปกันเนี่ย ที่ฉันอยากจะพูดก็คือ เธอดูสวยมากเลยนะ มากแบบมากที่สุดเลยอะถ้าฉันบอกตรงๆอะนะ จริงเหรอ จริงสิ เธอคิดว่าฉันล้อเล่นหรือไงเนี่ย แต่ว่าฉันก็ยังทำลายวันวาเลนไทน์อยู่ดีอะนะ ฉันไม่ได้เอาอะไรมาให้นายเลยอะเหมือนกับที่คนอื่นให้อะ ก็ ยังมีวิธีอื่นที่ฉลองอยู่นี่ รู้ไหม แล้ว แผ่นพับนั่นมีอะไรอย่างอื่นไหม มีสิ โมดิอุสพลิกกระดาษไป เห็นได้ชัดเจนว่าด้านหนึ่งมันถูกใช้ซ้ำไปซ้ำมาจนกระทั่งเธอพบสิ่งที่เธอหาอยู่ หลังจากสักพักเธอก็พูดขึ้นอีกครั้ง ฉันรู้แล้ว เรามาทานมื้อค่ำท่ามกลางแสงเทียนเป็นไงอ่ะที่ลานสเก็ตน้ำแข็งอ่ะขณะที่เรากำลังชมแสงจันทร์อยู่อ่ะแล้วก็ดูรายการ rom-com โปรดของพวกเราอ่ะขณะที่กำลังดื่มด่ำกับช็อกโกแลตอยู่อ่ะ เธอคงไม่ ได้เอาข้อแนะนำทุกอย่างมารวมกันใช่ไหมเนี่ย ก็ คงใช่อ่ะนะ โอเค งั้นทีละอย่างเป็นไง แล้วอะไรอ่ะ งั้นก็เป็น rom-com แล้วก็กินช็อกโกแลตกัน ตกลง เอาล่ะก็ไปจองโซฟาก่อนดีกว่านะ ถึงจุดนี้โมดิอุสก็ลุกขึ้นมา ไปกันเถอะ หลังจากเปลี่ยนชุดก่อนนะ <laughs> ไปชุดนี้คงไม่ดีเท่าไหร่นะ ก็จริงอะ ด้วยรอยยิ้มคุณก็แยกทางกันที่โถงทางเดิน พร้อมกับโมดิวไปที่ห้องเธอเพื่อเปลี่ยนเสื้อ แล้วคุณก็ลงไปข้างล่างเพื่อไล่เซบรัสออกจากโซฟา พอคุณมาถึงคุณก็ หาผ้าห่ม แล้วก็มาเตรียมสร้างรังรักสำหรับคุณทั้งสองเพื่อดูหนังกัน ในไม่ช้าโมดุสก็เข้ามาชุดอะไรสงสัยจังเลย โยโฮ่ชุดเดิม นั่งซิ คุณยื่นช็อกโกแลตให้เธอจากกล่องรูปหัวใจที่คุณซ่อนไว้ เอามาจากไหนอ่ะ ฉันมีแผนสำรองเผื่อไว้อ่ะ เผื่อว่าลูซี่กำลังทดสอบนายเหรอ ก็ประมาณนั้นนะ ฉลาดจังเลยอ่ะ เธอหยิบช็อกโกแลตมากิน พร้อมกับสีหน้าที่พึงพอใจ อร่อยไหม อร่อยมากเลยอ่ะ สุขสันต์วันวาเลนไทน์นะ เช่นกันนะโมดิอุส ถึงแม้ ฉันจะสงสัยก็เถอะ วันนี้เธอใส่ไปกี่ชุดแล้วเนี่ย ก็เยอะอยู่นะ ฉันว่าฉันเหลืออีกชุดหนึ่งนะ โอ้ เธอก็หยิบหูกระต่ายขึ้นมา เพื่อแสดงให้คุณเห็นชุดกระต่ายด้วยเหรอ <laughs> อยากจะเห็นไหม ไหนๆก็ไหนๆแล้ว มามามา <laughs> คุณก้มหน้าคอตก ได้สิ อยากเห็นจริงนะ โมดิวยิ้ม แล้วก็ลุกจากโซฟาไป เดี๋ยวฉันกลับมานะงั้น อย่าเพิ่งเริ่มล่ะ คุณพยักหน้าแล้วก็ ดูโมดิวพุ่งขึ้นบันไดไป ระหว่างที่รออยู่ เธอก็กลับมาหลังจากไม่นาน อ๋อ น่ารัก นึกว่าชุดกระต่ายนั่นซะแล้ว ชุดกระต่ายแบบเต็มสูบ พร้อมกับฮูดที่มีหาง เป็นก้อนๆอยู่ตรงนี้ โอ้ นั่นไม่ใช่แบบที่ฉันหวังเลยฮะ โอ้ you naughty naughty taker ผมก็ด้วยนี่หว่า <laughs> ว่าแต่เขา ไม่ใช่เหรอ บางทีนายคงกำลังหวังอะไรแบบที่ เธอก็เอาหูกระต่ายใส่หัวเธอ แบบนี้เหรอ ใช่ใช่ใช่ แบบนี้แหละ แบบนี้แหละ ผมก็หวังแบบนี้แหละ คิดอะไรกันอ่ะ เอ้ย ไม่รู้เรื่อง ฉันก็ว่างั้นนะ โอ้ my god มาจริงด้วย เธอยิ้มพร้อมกับถอดชุดข้างหน้าออก แสดงให้เห็นถึงชุดด้านใน หรือนายคาดหวังชุดกระต่ายแบบนี้อยู่เหรอ ใช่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  มนุษย์คนละ ก็ ฉันดีใจให้นายชอบนะ แต่เอาจริงนะ นี่มันไม่ใช่ชุดดูหนังใช่ไหม เออ ดูได้นะ Netflix and Chill หรือเปล่า ก็คงไม่อะนะ แต่ ทำไมเราไม่เก็บไว้ทีหลังล่ะงั้น แต่ฉัน ทีหลัง โอเค โอเค ทีหลังก็ได้ โมดิอุสยิ้มก่อนที่จะถอดหูกระต่ายออก แล้วก็ใส่ชุดเดิมกลับคืนมา เยี่ยม แต่ก่อนอื่นนะ ดูหนังกัน ใช่ ดูหนังกันเถอะ <laughs> โอ้โห โอ้ my god ต้องแปะคำเตือนไว้ไหมเนี่ย ว่าวิวอยู่นะ เกมผมก็เป็นไงบ้างครับสำหรับเดทวาเลนไทน์นี้ แม่บดูนี่เล่นใหญ่จะจัดเลย เอาแต่ละคนก็น่ารักเหมือนกันนะ ก็ถึงจะเร็วไปสักอาทิตย์หนึ่งนะฮะ ยังไงก็สุขสันต์วันแห่งความรักนะครับผม ขอให้ทุกอย่างไปเป็นดังหวังนะฮะสำหรับทุกคนเลย ยังไงก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาชมด้วยนะครับผม เดี๋ยวยังมีอีกคลิปหนึ่งนะสำหรับเกมนี้ เดี๋ยวเราติดตามกันว่าจะเป็นยังไงนะครับผม สำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาชมด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผม ขอให้เป็นวันที่ดีนะครับ บ๊ายบาย